สร้างการรับรู้หรือการจดจำให้กับตัวสินค้า แล้วก็ตัวเอ่อตัวร้านนะคะ แสดงว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวสินค้ากับตัวร้านของคุณเนี่ยมันควรจะไปในภาพลักษณ์หรือว่าไปไปในแบรนด์เดียวกันทำช่องทางล้อไปในทางแนวทางเดียวกัน ทีนี้คุณจะทำผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยนะคะในช่องทางออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นใครนะคะ ส่วนใหญ่เป็นใคร ทีเนี้ยเวลาเราจะสร้างการจดจำเนี่ยนะคะในตัวสินค้าหรือตัวแบรนด์เนี่ยมันจะต้องทำอะไรที่ว้าวออกมานะคะ คุณนึกออกไหมจะต้องทำอะไรที่ว้าวออกมาในตัวสินค้าหรือตัวแบรนด์นะคะ เริ่มแรกเนี่ยของการสร้างการจดจำก่อนคนจะจดจำได้ต้องสร้างการรับรู้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นขั้นของการสื่อสารเลยนะคะ คุณกำลังทำการสื่อสารการตลาดหรือสื่อสารแบรนด์ คุณต้องสร้างการรับรู้ในตัวแบรนด์ก่อน ทีนี้พอสร้างการรับรู้เสร็จเนี่ยเริ่มแรกพอเขารู้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วทำให้เขาจำเนี่ยมันมีเทคนิคว่าจะทำให้เขาจำอย่างไร คุณทำออนไลน์ เพราะฉะนั้นคุณก็ภาพลักษณ์กับตัวตัวสินค้าต้องไปด้วยกัน คุณอาจจะทำเป็นคลิปวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งออกมาในการโปรโมท สร้างการรับรู้ให้ร้านของคุณกับตัวแบรนด์สินค้าของคุณนะคะ แต่ตัวคลิปนั้นน่ะมันจะต้อง touch หรือโดนใจผู้บริโภคนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอหรือคลิปโฆษณาของคุณมัน touch โดนใจของผู้บริโภคแล้วเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยคุณจะไม่ต้องซื้อสื่อ ผู้บริโภคจะเกิดการแชร์บอกต่อกันเองโดยอัตโนมัติทางออนไลน์ ที่เราเรียกว่าเกิด viral marketing viral ก็คือไวรัสเกิดการบอกต่อ เพราะฉะนั้นจะทำให้คนจดจำได้นะคะ มันจะต้องมีการ touch สัมผัสโดนใจผู้บริโภค ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยแหละตัวที่ยากว่าจะทำยังไงให้มัน touch สัมผัสและเกิดการจดจำเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูตัวอย่างของคลิปโฆษณาคลิปโปรโมทในหลาย ๆ แบรนด์ที่เราดูแล้วมันรู้สึกมันเราชอบมันโดนใจแล้วมัน touch มันสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะคะไอ้การสร้างการจดจำการโน้มน้าวอะไรต่างๆในของการสื่อสารการตลาดเขาจะใช้เรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ความเชื่อ ความรัก ความโกรธ ความชอบ กระแสนะคะ Talk of the Town ที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆ ณ ปัจจุบันเอามาทำนะคะ เป็นกิมมิคหรือเป็นเอ่ออะไรล่ะ หรือเป็นแนวแนวคิดไอเดีย create สร้างสรรค์ในการทำโฆษณาหรือคลิปต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้ เพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเป็นจุดจูงใจทางด้านอารมณ์ความรู้สึกสัมผัสกับคนได้ง่ายที่สุด แล้วคนพอคนมันรู้สึกมัน touch สัมผัสแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแชร์และบอกต่อกันไปเอง กดแชร์กันไปเอง คุณสังเกตนะเวลาเราเจอคลิปอะไรก็ตามที่รู้สึก มันโดนอ่ะ มันถูกมันมันสะเทือนใจมันโดนใจเนี่ย จะแชร์เราจะแชร์นะคะ เป็นเทคนิคนะคะ เป็นเรื่องของแรงจูงใจทางอารมณ์ มีเรื่องของความเชื่อ ความรัก ความโกรธนะคะ ความรู้สึกอารมณ์นะคะ ไปศึกษาตรงนี้ดูนะคะ ใช้ตรงนี้เป็นตัวทำคลิปมันจะสร้างการจดจำได้ง่ายและเร็วนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกต่อกันเองนะคะ ขอเป็นแฟนพันธุ์แท้แม่ฟี่ด้วยนะคะ